ไอ้ย่ามันจะผมโต
พี่ไฟฟ้าทำอะไร
รดต้นไม้ครับ
ทำอะไรนะครับ
รดต้นไม้
เดี๋ยวครับ อืม ไม่ดูขยันจังเลยนะ
เพื่อให้ต้นเรามันโตขึ้นเรื่อยๆต้นนี้ก็ยังไม่โตเลยครับ
ต้นไหนครับ
ต้นนี้ครับต้นที่มันมีดอกสีขาวๆรดรดให้มันนี่ทำให้มันนานๆ
เบิ่งจ้ะ
อืม
เอ็น <laughs> เอ็นเจาะ
อืมพี่น้องอืม
อืม
พริกเกลือ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนครับมื้อนี้ผมกับเบียร์ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นจัมโบ้ครับพี่น้อง
ลูกชิ้นเนื้อเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เบิ่งพี่น้องทายพี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่น้องใหญ่หนึ่งเด้
ใหญ่ <laughs> หิว
แล้วก็ผักแก้มก็สิมีมะระขี้นกคือเก่าครับสลัดบักทั่ว
พริกจีจ้ะ
ใบ พริกจีนะครับเนาะพริกจีพี่น้องโอ้สิกินเบิดบ่นี่ครับมันสิเผ็ดเด้นี่
โหระพา <laughs>
โหระพาที่เด็ดครับ
กะปิ
กะปิ
มา
กินหอมพี่น้องหอมครับอ่ะมาเด้อครับพี่น้องครับ
มาจ้ากินนำกันจ้าพี่น้องจ้า
กินยังก่อนดี
ซิมลูกชิ้นแล้วเนาะ <laughs> บู๊ย
เอา อืม
อืมพี่น้อง
กินคำละหน่วยเนาะ
อืม
พริกเกลืออืม
อืมพริกเกลือ
เผ็ดเนี่ย
อืม
พี่น้อง อืม เพิ่นกินบักแตงคือพี่น้องคนวางอ่ะ
อืม อืมเนื้อเปื่อย
อืม พี่น้อง ลองมึงนะครับก็มาละเนี่ยเขากันแห้ง ก็ต้องจิ้มกะปิ อืม
อืม เบิ่งจ้ะ
อืม
เอ็น <laughs> เอ็นแก้ว
กินก๋วยเตี๋ยวต้องกินผักหลายๆแซ่บ อืม ลองเนื้อเปื่อยบ้าง
เนื้อเปื่อยแซ่บแบบ เปื่อยอีหลีเด้อแบบละลายเลยอ่ะ
แต่หลายชั่วโมงแล้ว อืมอืม
หืม หลับบ่อืม เบิ่งจ้ะ
อืม
เอ็น <laughs> เอ็นแก้ว อุ้ยรู้เรื่องเลย
อืม
สี่หน่วย
ปัจจุบันนะ
<laughs> ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดนะ
ลูกชิ้นยี่สิบหน่วย
อืม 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 โอ้เรื่องเลย เบียร์ว่า สิกินเบิดบ่เพิ่นว่า ในเมื่อมันอยู่ในถาดแล้ว เป้าหมายอยู่ในถาดเขาต้องทำลายให้มันสิ้นรอบเนาะ เฮ็ดเป้าหมายมันสูงสุดให้ได้ <laughs>
ลูกชิ้นตั้งยี่สิบหน่วยพู้น
อืม อืม
ยอดเลย อืม เสียงลูก อืมอืมใช่ปะ <laughs>
อืม อืม
เผ็ด เกือบปรุงเผ็ดกับเผ็ดใส่กันเนาะ
อืม
ใครอยู่อย่างขนาดอันอันนี้ก็ยังบักพริกสองช้อน
เผ็ดระดับกลาง โอ้ยแซ่บครับ โดนโดดกินเทือนมันแซ่บเลย ขัวบักทั่วดินใส่หอมๆพี่น้อง
อัน ลูกชิ้นหน่วยหนึ่งอัน เต็มสองแก้ม
อืม
ลูกชิ้นหน่วยหนึ่ง เต็มสองแก้มเลยวะ
อืมบ่ บ่เสือ ผักสลัดเนาะ อืม มาเตรียมการด้วย มาเตรียมกันไว้เพื่อนบ่พ่อพี่น้อง
บักถั่วปบักถั่วป่นเดี๋ยวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ค่อยมีให้เนาะว่าบ่บ่คือสมัยก่อนเดะจ้ะ
เจ้าข้านเฮ็ดหรือเปล่า
สมัยก่อนนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่จะมีบักถั่วป่นให้เราเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้นี่ บ่ค่อยมีเดะจ้ะน้อยร้านเนาะสิมี ไม่ค่อยมีเลย
มันเพราะว่ามีน้ำห่อใส่สลัดนี่ ยกทีเดียวหลด อืม พริกโดดโอ้ยครับ
อืม
อืมให้ละ <laughs> เห็นพ่อบนหนาวกับแดดร้อนพี่น้อง ร้อนอีหลีเนี่ย
แดดไม่เหรอ
อืม
ร่มอันทำท่าร่มให้เฮาหน่อยหนึ่ง
แต่ช่วงเช้ามันลมจริงเนี่ย นี่มาสอบมันลมแห้งครับลมพัดและป่าอ้อยพืดพืดอยู่ อืม อืม
<laughs> ครึ่งท้องแล้วบ่
สะใจครับครับ
เพิ่นมักกิน
อืม อืม
<laughs> หนุ่ยมักจ้ะหนุ่ยเพิ่นมักกินอัน ลูกชิ้นหน่วยใหญ่จั่งซี้ยามกินลูกชิ้นอัน ลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งเนาะ ชิ้นปิ้ง เพิ่นก็มักกินหน่วยใหญ่จ้ะเพราะว่ามันหอม มันเต็มปากเพิ่นว่า
มักแบบ มันเต็มปากเต็มคำดีนะพี่น้องครับ
อืม
อืม
อืม <chuckles> ยี่สิบหน่วยโอ้ยบ่แม่นอีหล่าไผเดะ <chuckles>
อืม
หลายแรงจ้ะพี่น้อง
อิ่มพอดีเลย
<chuckles> อือ
อิ่มพอดีครับ ไปไสมาไสนะครับกินก๋วยเตี๋ยวนี่ผม มักแบบลูกถ้าเกิดลูกลูกชิ้นมันแซ่บเนาะครับเนาะ ผมสั่งมาพิเศษเลย กินแต่ลูกชิ้นอยู่นั่นแหละ <laughs> อืม จนเขาจำได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องคันถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทั้งสองคนช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยนะครับผม กินมุมม่ามผิดพลาดประการใดผมสองคนขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ ขอลา พ่อแม่พี่น้องคลิปหน้ามาพอกันไหมเนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า